สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ theTabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอนี้จะมาแนะนำ เอ ไอ ตัวหนึ่งที่จะมาช่วยให้เราสามารถมีเพลงเป็นของตัวเองได้ค่ะ ช่วยให้เราทำเพลงขึ้นมาจากศูนย์เลยนะคะสำหรับใครที่มีเนื้อเพลงอยู่แล้ว อยากจะมีคนร้องให้อยากจะมี sound มีดนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน หรือใครที่เขียนเนื้อไม่เป็นเลยเนื้อไม่มีเนื้อเพลงเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้ เอ ไอ ช่วยได้ค่ะ ซึ่งการทำเพลงด้วย เอ ไอ ตรงนี้สามารถเอาไปต่อยอดได้สำหรับใครที่อยากจะทำช่อง YouTube ช่องนอกแบบว่าเพลงเนื้อหาภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่ง เอ ไอ ตัวนี้จริงๆทำได้หลากหลายมากนะคะ แต่ว่าวิดีโอนี้จะเอาพื้นฐานกันก่อนเนาะว่ามีวิธีการทำยังไงบ้างตั้งแต่สร้างเนื้อเพลงขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามมาพิมพ์ไว้ด้วยนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มทำเพลงกันเลยค่ะ ให้ทุกคนเข้าสู่เว็บไซต์ suno dot ai นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาโฮมเพจของเว็บไซต์เขาเนาะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ คลิกที่ Make a Song ค่ะ ในส่วนหน้าแรกตรงนี้เป็นหน้า Trending นะคะ ก็คือเพลงที่มีคนสร้างเอาไว้แล้ว แล้วก็เป็นที่นิยมนะคะ จะเห็นว่ามีคนฟัง สองหมื่นสองพัน รอบนะ อันนี้ หมื่นสามพัน นี่ สองหมื่นสองพัน เห็นไหม เดี๋ยวเราลองฟังดู
On a hill high and green, the hero waits keen. With
พอคลิกเพลงนะคะ ด้านขวามือตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีชื่อเพลงเนาะ มีประเภทแนวเพลงนะคะ แล้วก็มีเนื้อเพลงให้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราลองฟังแนวอื่นกันบ้างนะคะ
I'm in the gym, I'm on my grind. No pain, no gain, I'm in my prime. I'm breaking limits, I'm feeling fine. I'm building strength, it's my time to shine.
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาสร้างเพลงของเรากันค่ะ ให้ทุกคนคลิกที่ Create ตรงนี้นะคะ เขาก็จะให้เราสร้างบัญชีผู้ใช้ของ Suno ขึ้นมาก่อนเนาะ อ่ะ จะสามารถ Connect กับ Discord ก็ได้ หรือจะเป็น Gmail ก็ได้ หรือจะเป็นอีเมลของ Microsoft ก็ได้นะคะ เดี๋ยวทับทิมเลือกเป็น Gmail ละกัน หลังจากที่เราสร้าง Account เรียบร้อยนะคะ มันก็จะเข้าสู่หน้านี้เนาะ ด้านซ้ายมือจะมีคำว่า ห้าสิบ credit left นะคะ ตรงนี้เราจะได้เครดิตทั้งหมด ห้าสิบ เครดิตต่อวันนะคะ วันนี้ใช้หมดพรุ่งนี้ก็ได้ใหม่นะคะ อันนี้เป็นสำหรับ Account ฟรีเนาะ แต่ถ้าใครอยากจะเพิ่มเครดิตสามารถกด subscribe ได้นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวเปิดให้ดูท้ายวิดีโอนะคะ อ่ะห้าสิบ เครดิตเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ห้าสิบ เครดิตนี้จะได้ประมาณกดสร้างเพลงได้อยู่ ห้า ครั้งนะคะ ครั้งละ สิบ เครดิต แล้วก็ครั้งนึงเนี่ยเขาจะให้เรามา สอง เพลง ก็คือเนื้อหาเดียวกัน แต่ว่าคนละทำนองอะไรแบบเนี้ย ก็คือให้มาเป็นตัวเลือก สอง เพลงเลยนะคะ ครั้งหนึ่งอ่ะเพลงมันจะไม่ยาวมากค่ะ จะได้ครั้งละแบบไม่เนไม่เกิน หนึ่ง นาทีประมาณนี้ เพราะฉะนั้นกดเจนไป ห้า ครั้งตรงเนี้ย ก็มากพอที่จะทำให้เราได้ full song อะเพลงยาวๆทั้งเพลงหนึ่งเพลงนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองสร้างเพลงกันดูค่ะสำหรับตรงนี้นะคะสำหรับใครที่มีเนื้อเพลงอยู่แล้ว ใครที่แบบเขียนเนื้อเพลงเอง เดี๋ยวเราไปดูที่โหมด Custom Mode กันนะคะ ก็คือสำหรับใครที่แต่งเนื้อเพลงเรียบร้อยแล้ว อยากจะให้แบบมี sound มีดนตรีอะไรเงี้ย อยากจะให้ เอ ไอ ช่วยนะคะ ก็คือเอาเนื้อเพลงมาวางตรงนี้ได้เลย ด้านล่างก็จะมี Style of Music นะคะ ก็ใส่ ประเภทของดนตรีลงไปเนาะ แล้วแต่ที่เราอยากจะได้นะคะ แบบอะคูสติก ป๊อป ฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี อะไรแบบนี้ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้ title ก็คือชื่อเพลงนั่นเอง ถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าจะแบบสร้างอะไรขึ้นมาดี no idea มากๆ เราคลิกตรงนี้ได้นะ make random lyrics นะคะ แบบนี้เขาก็จะเขียนเนื้อเพลงให้เราเลยเห็นไหม ก็จะมีหนึ่ง verse นะคะ แล้วก็มีท่อน chorus อีกหนึ่งท่อนนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีชื่อเพลงให้เราด้วย แล้วเราก็เลือกสไตล์เองได้เลย แบบนี้จะ random style ก็ได้นะ นี่ smooth pop เดี๋ยวทับทิมจะไม่เอาอันนี้นะคะ ลบก่อน เราจะกลับไปที่โหมดเดิมเมื่อกี้สำหรับตรง song description ตรงนี้นะคะ เหมือนกับเราสามารถใส่คำสั่งลงไปได้ค่ะ ว่าเราอยากจะได้เพลงแนวไหน เนื้อหาเป็นยังไง แล้วก็แนวสไตล์ดนตรีแบบไหนนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยใครไม่เก่งอังกฤษก็ไม่เป็นไรเลย เราจะใช้ Google Translate ช่วยค่ะ อันนี้ทับทิมอ่ะเขียนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มาดูแปลไทยนิดนึงว่าเราเขียนได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะสำหรับใครที่แบบจะใช้ไทยเป็นอังกฤษก็ได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวทับทิมจะเอาเนื้อหาประมาณนี้แล้วกันทับทิมอยากจะทำเพลงที่มันแบบว่าเอ่อมีเนื้อหามี story นิดนึง ก็เลยเขียนยาวนิดนึงนะคะว่าแบบเป็นเพลงป๊อปเกี่ยวกับผู้หญิงแอบรักผู้ชายคนนึงมานานแล้วในที่สุดเธอก็ตัดสินใจบอกว่าเธอรักเขาอะไรแบบนี้ หรือใครอยากจะเขียนแค่แบบว่าเออเอ่อ acoustic song about romantic love อะไรแบบนี้ก็ได้นะ แบบเขียนสั้นๆก็ได้ให้ เอ ไอ แต่งเนื้อขึ้นมาให้เราเองเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่อันนี้พี่จะเอาแบบว่ามี story นิดนึงนะคะ Copy แล้วก็มาวางตรงนี้ แล้วก็คลิก create ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เอ ไอ ก็จะสร้างเพลงมาให้เราสองเพลงตรงนี้ ซึ่งจะเห็นว่าเครดิตเราใช้ไปแล้ว สิบ เครดิตนะคะ ก็คือได้มาสองเพลงนั่นเอง คลิกดูกัน พอคลิกปุ๊บด้านขวามือก็จะมีเนื้อเพลงขึ้นมาให้เราค่ะ หนึ่ง verse หนึ่ง chorus นะคะอ่ะ เรามากดฟังกันดีกว่าค่ะ
I've been holding on to this secret for too long, hiding my feelings, pretending nothing's wrong. No, no. Every time I see you smile, my heart skips a beat. I can't deny it anymore. I'm taking the leap.
Finally, I'm ready to say what's on my mind. I've been dreaming about you for the longest time. I'm tired of playing games. It's time to make a move. I'm falling for you, baby, and it's the truth.
อ่ะ อันนี้อันแรกเนาะ ต่อไปอันที่สองนะคะ
Been watching you from afar for all this time, and I'm feeling locked away deep inside. Every day I catch a glimpse of your smile, but now I can't hold back. I gotta say it right. I love you more than words can say it, and I'm keeping it a secret all this time. Can't hold it in, gotta let you know I love you, and I can't let go.
ว้าว เป็นไงดูดีไหมทับทิมชอบอันที่สองนะ เออ ทีนี้นะคะ ด้วยความที่แบบมันค่อนข้างสั้นเห็นปะมัน สามสิบหก วินาทีเอง เดี๋ยวเราจะมาต่อให้มันยาวขึ้นอีกนิดนึงค่ะ คือเพลงหนึ่งมันมีหนึ่ง verse หนึ่ง chorus ใช่ไหม เดี๋ยวทับทิมจะสร้างอีกหนึ่ง verse แล้วก็ให้มัน chorus chorus ก็อารมณ์เหมือนแบบท่อนฮุกใช่ปะถ้าแบบที่ไทยๆที่เราพูดกัน แต่ถ้าใครจะเอาแค่นี้ก็ได้เลยนะ คลิกจุดสามจุดตรงนี้นะคะ แล้วสามารถดาวน์โหลดเป็นวิดีโอหรือเป็นไฟล์ audio เอาแค่ไฟล์เสียงอย่างเดียวก็คือคลิกที่ audio ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือใครจะเป็นแบบแชร์ลิงก์อะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ทีนี้ทับทิมจะเอาเพลงนี้ไปทำให้มันยาวขึ้นนะคะ เราจะคลิกที่ continue from this clip ค่ะ จากนั้นนะคะมันจะเข้าสู่ custom mode นะคะ จะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยค่ะจะมี continue from นะคะ มันจะเป็นเนื้อหาที่ต่อจากเพลงนี้เลย แต่ทีนี้เราจะให้เขาสร้างแบบเนื้อเพลงขึ้นมาอีกท่อนหนึ่งนะคะ เราก็กลับมาที่ Google Translate ค่ะ แล้วก็สร้างคำสั่งขึ้นมานะคะทับทิมก็จะบอกให้เขาแบบต่อเพลงด้านล่างโดยการเพิ่มท่อนที่บอกว่าเออเธอมีความสุขมากที่เธอได้บอกความรู้สึกกับเขาแบบนี้ Copy ไปเลย แล้วก็เอามาวางตรงนี้นะคะ หรือใครอยากจะเขียนให้มันยาวขึ้นกว่านี้ก็ได้นะคะ เผื่อแบบไม่แน่ใจว่า เอ ไอ จะทำออกมาเป็นแนวไหนเนาะ อาจจะแบบเขียนว่า continue mood and tone เดิม แล้วก็อาจจะเป็นเขียนว่า story ต่อจากเนื้อหาเพลงตรงนี้แบบนี้ก็ได้นะ แต่หลังจากที่ทิมลองเล่นดูแล้วอ่ะ เขียนแค่นี้มันก็โอเคนะทุกคน อ่ะ จากนั้นเราจะคลิกที่ generate lyrics กันนะคะ นี่ได้มาแล้ว เอ่อ สร้าง สร้างเนื้อเพลงตรงเนี้ย เออจะไม่เสียเครดิตนะคะ เพราะฉะนั้นกดสร้างไปได้เรื่อยๆเลยทุกคน ตรงนี้เขาก็จะสร้างหนึ่ง verse แล้วก็หนึ่ง chorus ให้เราแบบนี้นะ แต่ว่าทับทิมไม่อยากได้ ไม่อยากได้ตัวนี้ค่ะ ก็เลยจะเปลี่ยน ไม่รู้ว่าโอเคหรือเปล่าด้วยนะ จะเปลี่ยนตัว chorus ตรงนี้เป็น verse ใหม่ เออ แล้วทีเนี้ยทับทิมก็จะเอาเพลงเดิม เอา chorus อันเดิม ตรงนี้เอามาใส่ แบบนี้ เออ เพราะฉะนั้นน่ะ เนื้อเพลงมันก็จะประมาณแบบหนึ่ง verse chorus หนึ่ง verse แล้วก็ chorus แบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจเลยว่ามันโอเคหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวเราลองดูนะ สไตล์ก็จะเป็นป๊อปเหมือนเดิม แล้วก็ชื่อเพลงตรงนี้จะเปลี่ยนก็ได้นะคะ หรือว่าเอ่อจะเอาชื่อเดิมก็ได้แล้วแต่นะคะ เรามาลองดูก็แล้วกันเนาะ คลิก continue ได้เลย มาแล้วนะคะ มาลองฟังกันค่ะ
And I'm so glad I told you I laid it all on the line. No more hiding or pretending. Our love's no longer a secret of mine. I took a leap of faith, risked it all just to let you know. Now we're here together, and I couldn't be happier, yo. I love you more than words can say.
มันก็คงคอรัสเดิมอยู่นะอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกอันหนึ่งนะคะ
And I'm so glad I told you I laid it all out on the line. No more hiding or pretending. Our love's no longer a secret of mine. I took a leap of faith, risked it all just to let you know. And now we're here together, and I couldn't be happier. Yo. I love you more than words can say.
เป็นไง คิดว่าไหนน่าจะ work ทับทิมชอบอันที่สองอันนี้นะคะอ่ะทีนี้เราก็ได้สองท่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบเพลงตอนจบของเพลงนิดนึงเป็น outro นะคะ ให้มันดู smooth นิดนึง อ่ะ เราคลิกที่จุดสามจุดเหมือนเดิม แล้วก็ continue from this clip นะคะ อ่ะ ข้างล่างตรงนี้เป็น continue from this clip แล้วนะ แล้วทีเนี้ยตรงเนื้อเพลงตรงเนี้ยค่ะ ทับทิมก็คือจะใส่ outro ซะหน่อย อันนี้ก็คิดเอง outro แบบคิดเองเลยด้วย copy มาวางเลยนะคะ เอาแค่นี้เลย แล้วก็ style of music เหมือนเดิม ชื่อเพลงก็อันเดิมนะคะ อ่ะ มาลองดูกันว่ามันจะเข้ากันไหม ไม่รู้เหมือนกัน มาแล้วนะคะ เรามาลองฟัง part สามกันดีกว่าค่ะ
Mm-hmm. How do you feel? Do you like me? How do you feel? Do you love me? I hope you love me too.
เป็นไง อีกอันหนึ่งอะ เอาไงอะทับทิมว่าอันนี้มันโอเคกว่า เพราะมันชัดกว่าใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทับทิมจะเลือก part สามเป็นตัวนี้นะคะ โอเค เรามีครบแล้วนะ part หนึ่ง part สอง แล้วก็ part สามนะคะ เราจะมาสร้าง full song กันค่ะ เราคลิกที่จุดสามจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกที่ get whole song ค่ะ มาแล้วค่ะ ไหนลองดูซิ นี่ full song ของเรานะ เราก็จะมีเนื้อเพลง verse หนึ่ง chorus verse สอง แล้วก็ chorus แล้วก็มี outro แบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเราโอเคแล้วกับเพลงนี้นะคะ เราคลิกที่จุดสามจุดค่ะ แล้วก็คลิกดาวน์โหลด สามารถดาวน์โหลดเป็นไฟล์วิดีโอ หรือจะเป็นแค่ไฟล์เสียงก็ได้กด audio นะคะ เดี๋ยวทับทิมจะลองโหลดเป็นวิดีโอดูนะคะ พอมาเป็นไฟล์วิดีโอแบบนี้เขาก็จะมีรูปภาพให้เราเนาะ แล้วก็มีเนื้อเพลงให้เราด้วยนะคะ แบบนี้เออ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะทับทิมเหลืออยู่ ยี่สิบ เครดิต ไหนขอ refresh แป๊บหนึ่ง เหลืออยู่ ยี่สิบ เครดิตจริงๆด้วยนะคะ ก็คือ full song ตรงนี้อันสุดท้ายอ่ะ ก็จะไม่เสียเครดิตนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูราคากันบ้างค่ะ เราคลิกที่ subscribe ตรงนี้นะคะ สำหรับ plan นะคะ จะมีอยู่ สาม plan ให้เราเลือกเนาะ มี plan basic พื้นฐานเป็น plan ฟรีนะคะ แล้วก็ Pro แล้วก็ Premier นะคะ ในส่วนของฟรีเนี่ย อย่างที่บอกก็คือจะได้ ห้าสิบ เครดิตต่อวันนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าถ้าใครมีไอเดียเพลงอยู่ในหัวอยู่แล้วอะไรเงี้ย ประมาณ ห้าสิบ เครดิตต่อวันก็จะได้วันละหนึ่งเพลงแล้วนะ มันถือว่าโอเคเลย แต่ว่าจะไม่สามารถใช้เชิงพาณิชย์ได้นะคะ ทุกคนดูตรงนี้ก่อนนะ ถ้าอยากจะใช้เชิงพาณิชย์ได้เนี่ย ให้สมัครเป็น Pro Plan นะคะ ก็คือถ้าจ่ายรายปีเนี่ยจะตกที่ แปด ดอลลาร์ต่อเดือน แต่ว่าถ้าจ่ายเป็นรายเดือนจะตกที่เดือนละ สิบ ดอลลาร์นะคะ ก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท ได้ทั้งหมด สองพันห้าร้อย เครดิตค่ะ ก็คลิกได้ประมาณแบบ ห้าร้อย เพลงอะไรเงี้ย ใช้เชิงพาณิชย์ได้ด้วยนะคะ ก็ Premier ก็คือเหมือนกับ Pro เนี่ยแหละ แต่ว่าได้เครดิตเยอะกว่านั่นเอง ก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าสำหรับใครที่อยากจะเอาไปใช้เชิงพาณิชย์ เอาไปขายหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ลองสมัครเป็น Pro ดูไม่ได้แพงมากนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ แค่นี้เราก็สามารถสร้างเพลงภาษาอังกฤษได้แล้วเนาะ หรือใครที่แบบว่ามีเนื้อเพลงเป็นภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ย เอาเนื้อเพลงไปใส่ได้เลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทับทิมด้วยค่ะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
Watching you from afar for all this time, hidden feelings locked away deep inside. Every day I catch a glimpse of your smile, but now I can't hold back. I gotta say it right. I Love you more than words can say it, and you're keeping it a secret all this time. Can't hold it in, gotta let you know I love you, and I can't let go. And I'm so glad I told you, I laid it all out on the line. No more hiding or pretending. Our love's no longer a secret of mine. I took a leap of faith, risked it all just to let you know. And now we're here together, and I couldn't be happier. Yo, I love you more than words can say, and I've been keeping it a secret all this time. Can't hold it in, gotta let you know I love you, and I can't let go. How do you feel? Do you like me? How do you feel? Do you love me? I hope you love me too. Yeah.